ตอนแรกคือลงไม่เป็นเลยครับพี่น้องขวาผ้ากับคือ ซึ่งวันนี้หยิบโทรศัพท์มาไลฟ์สดไลฟ์วันแรกคนแรกก็ขึ้นลอยผมตกใจทีนี้เราไม่เคยเห็นขึ้นมานั้นพอวันต่อไปก็ขึ้นมาลาวคือไม่ใช่ว่าตามเพื่อนไม่คือผมไม่ใช่เกเรไม่ใช่ตุบตีผมไม่ใช่คนแบบนั้นพี่น้องครับแต่คือว่าไม่ชอบเรียน ยับอีกชอบกีตาร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกวาง อิสรภาพนะครับหรือว่าบ่าวผ้าชุบแดง ครับเป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะครับผมก็เป็นนักร้องนำ วงอิสรภาพ ครับผม สู่วงการเป็นนักร้องเป็นศิลปินเริ่มมาจากไหน คือเป็นนี้ว่ากับทุกคนคือผมมีเราให้ว่าตั้งแต่ผมเริ่มเลยเริ่มแรกๆเลยผมตอนนั้นประมาณอายุ4 ปีได้ที่บ้านก็เปิดอะไรนะก็เรียกคาราโอเกะหยดเลี้ยน นะครับก็เนี่ยหยดเลี้ยนลองไปช่วงนั้นช่วงเพลงลาบานูนโบ191โบ โอ้เกลียดเธอจริงๆเลยเลยช่วงนั้นเลยอันแรกก็เป็นจุดที่ว่าผมแม่เห็น ถึงแม่แกก็นับนุนนะครับแล้วก็พาไปเรียนร้องเพลงมั่งที่อาจารย์ที่ครูอ้วนมณีนุช ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักไหมก็ชื่อดังนะครับแกเป็นนักร้องเอเชีย12ภาษา ครับก็พาไปฝากที่แกพอฝากไปฝากมาปั๊บ ก็หลังจากนั้นก็พอ ลองเรียนร้องเพลงเสร็จแล้วก็ ออกมาถึงก็ ไปลองลูกทุ่ง นะครับหลังจากนั้นก็คือไปรู้จักกับอาจารย์ไพรัตน์คำเลี้ยง นะครับผมเชื่อว่าชื่อนี้ก็อาจจะมีบางคนรู้จักอยู่ว่าเป็นอาจารย์ทาง ถนนเดอะไวท์นะครับพี่แก้มเดอะสตาร์ นะครับอันแรกผมก็ไปฝากตัวกับแกแล้วก็ไปลองเพลงลูกทุ่งตอนแรกคือลงไม่เป็นเลยครับพี่น้องขวาผ้ากับคือ ลงไม่เป็นเลยแต่ว่ากันนั้นแหละฮัดไปเลยฮัดไปเลยจนว่าได้ลูกคอมาได้ สำเนียงลูกทุ่งมาได้มานะครับพอทีนี้ปั๊บพอลองเพลงลูกทุ่งปั๊บ ตอนนี้ขึ้นหม้อเลยพอตอนนี้ขึ้นหม้อแล้ว ยับอี เขาเรียกว่าเปื่อยับอีเกเรนะครับยับอีออกลูกเกเรแล้วคือไม่ใช่ว่าตามเพื่อนไม่คือผมไม่ใช่เกเรไม่ใช่ตุกตีผมไม่ใช่คนแบบนั้นพี่น้องครับแต่คือว่าไม่ชอบเรียน ยับอีชอบกีตาร์ อะไรแบบนั้นเลยครับถึงก็หลังจากนั้นก็ออกจากซุปเปอร์เดนนะครับพอออกจากซุปเปอร์เดนปั๊บก็ ผมมาอยู่ที่บ้านพออยู่ที่บ้านถึงมาได้รู้จักคนหนึ่งคือคนเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับคือมาได้รู้จักคนนี้ก็คือพี่โอม อิสรภาพมือกีตาร์คือคนแรกเลยคนที่ว่า ทำไมผมได้มีวันนี้นะครับคนนี้ลืมไม่ได้โอมอิสรภาพนะครับปัจจุบันนี้เป็นตำแหน่งมือกีตาร์ นะครับพี่โอมนี่เก่งมากกับเขียนเพลง ก็เป็นคนที่เริ่มเพลงเทปมีเขาไม่มีเธอไม่ตาย สุดท้ายก็ต้องปล่อย นะครับก็เป็นหนึ่งคนที่ผมลืมไม่ได้จริงแล้วก็เป็นคนที่วันรวมตั้งชื่ออิสรภาพมาด้วยกันเลยครับผม นะครับอาการนี้แหละ ประมาณนี้ครับ ปล่อยซิงเกิลมาแล้วกี่เพลงใช่ไหมปล่อยซิงเกิลมาแล้วกี่เพลงเดี๋ยวผมก็นับก่อนเดี๋ยวตอนนับไปทุกที่บัตรที่ยัง เพลงแรกเทปมีเขาครับ เพลงที่สองไม่มีเธอไม่ตาย เพลงที่สามนี่จากไปไม่ว่ากลับมาไม่เอา แล้วก็เพลงที่สี่ที่สุดท้ายก็ต้องปล่อย นะครับไอ้นี่ก็ทำในนาม วงอิสรภาพนะครับแล้วก็เมื่อที่ทุกคนดูเทือนโลโซ่ครับ ก็ทำในนามบ่าวผ้าชุบแดงนะครับ ถ้าตามถึงตัวผมก็เสียตอบรับคือปันนี้พี่น้องครับ คือเมื่อตอนที่ผมทำเพลงไหนๆกันคือคนไม่รู้จักผมไหม แต่เผอิญมาวันหนึ่งผมเบื่อถึงผมอยากเล่นกีตาร์ถึงผมเอาปันนี้ว่าช่วงนั้นผมไลฟ์สดเลย ถึงวันนี้หยิบโทรศัพท์มาไลฟ์สดไลฟ์วันแรกคนแรกก็ขึ้นลอยผมตกใจทีนี้เราไม่เคยเห็นขึ้นมานั้นพอวันต่อไปก็ขึ้นมาลาวคนแรกขึ้นมาลาวขึ้นเดี๋ยวจนถึงพันคนเช่กันไล่เช่ แลกกันไล่แลกกันไล่ยอดวิวนะครับก่อนและลืมตั้งแต่นั้นคนก็เลยมารู้จักผมในชื่อ กวาง อิสรภาพและก็ผมก็เพิ่งมาพบตัวตนอีกหนึ่งตัวตนคือผ้าชุบแดง ซึ่งได้พบว่าแล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักชื่อนี้นะครับนี่แหละก็เป็นจุดที่ว่าไลฟ์สดยับอีกเปลี่ยนผมทำให้ทุกคนรู้จักนะครับ มันเล่นยากพี่น้องคือจบเพลงดีกว่าปะแต่ว่า มันเพื่อดีอะ เอาปนี้ว่าผมกับไลฟ์สดส่วนมากเวลาไลฟ์สดผมจะชอบร้องเพลงของอาจารย์อันนี้คนคนนู้นแต่คนติดตามผมมานะโบ้นานกว่าดอกพุด เล่งไปเอาเจ้านั้น โบ้เพลงซ้ายโบ้เพลงหลากหลายเพลง นั่นแหละผมก็ชอบ นะครับอาจารย์อเนกควรขนุนนะครับ อยากให้ติดตามมันนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือพีๆที่ว่าตั้งใจกันมา เบื้องหลังค่ายเพลง Namo Music นะครับไม่ว่าจะเป็นพีฟิลคอนเทนเนอร์ เบเบกกาว หรือที่สำคัญเลยน้องตุงส่งกับนายอ้าง นะครับทุกๆคนที่ว่าอยู่ทางเบื้องหน้าเบื้องหลัง Namo Music นะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยติดตามนะครับช่วยกันติดตามแล้วก็ช่วยรักพวกเรา ช่วย support พวกเราวันนั้นๆนะครับเวลาพวกเราปล่อยคลิปไหนก็แล้วแต่ขอให้ทุกคน คุณอีไม่แชร์หรือคุณอะไรก็แล้วแต่แค่คุณเข้ามาแลกคุณไม่แชร์ผมก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกว่า บางครั้งนี่การทำเพลงบางทีก็เหนื่อยพี่น้องครับเพราะว่าผมเข้าใจนะบางคนที่หลายๆวงที่ทำเพลงถึงยอดวิวไม่ไป ผมก็รู้บางคนก็ FC บางคนก็อาจจะเข้ามาแล้วเฮ้ยเพลงนี้ไม่ค่อยวิวไม่ไปไม่ฟังว่าบางทีพอเห็นวิวถึงออกแล้วพอเห็นวิวถึงคืออย่าแค่ตัดสินนะครับบางเพลงกันก็บ่อยเพลงบางเพลงกันพอแล้ว แต่ว่ายอดวิวมัน เอาแนวนอนไม่ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อันแรกนะโมมิวสิค คือหนึ่งเดียวของพวกเรานะครับคือหนึ่งเดียวของผมกวาง อิสรภาพบ่าวผ้าชุบแดง นะครับแล้วก็ หลากหลายวงนะครับรบกวนช่วย support ที่นะครับช่วย support นะโมมิวสิคแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวที่ เฟซบุ๊กนะครับ Facebook Fanpage ค่ายเพลง Namo Music นะครับ YouTube ก็ค่ายเพลง Namo Music TikTok ก็ค่ายเพลง Namo Music นะครับพี่น้องกับทุกช่องทางเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารักผม ถ้าเขาหัวใจผม รบกวนกับพี่น้องครับรักกันนานๆ ไม่ต้องรักให้มาก แต่ก็ให้รักเหมือนเดิมและรักตลอดไปพี่น้องครับฝากด้วยกับผมกวาง อิสรภาพบ่าวผ้าชุบแดงจากค่าย Namo Music ครับขอบคุณครับ ขวาปะ